อ้าวเต้นแล้วนะครับ
แล้ว
โอ้ ไปไหนไปไหน
มาออกกำลังกายมืดเลยครับ
โอ้โห โอ้โหมืดสนิทเลยครับ ตอนนี้เวลาตีห้าตรงครับ ตีห้าเป๊ะเลย น้องพอตเตอร์ จะเดินออกกำลังกายหน้าบ้าน เหมือนเช่นเคยครับ โอ้โห ตื่นเวลานี้กันเป็นประจำครับ ชินแล้ว โอ้โหวันนี้ท้องฟ้ามืดเลยครับไม่เห็นดาวสักดวงเลยก้อนเมฆเต็มเหมือนฝนจะตกครับเหมือนฝนจะตก โหหน้าบ้านมืดสนิทเลยครับ ดูครับ
เลิกบ้าน
ยังมันมืดอยู่เลย โอ้โหอันนี้ได้กี่รอบแล้วครับได้กี่รอบแล้ว กี่รอบครับ
รอบ
โอ้ได้สองรอบแล้ว คิดว่าจะเดินกี่รอบวันนี้
สองรอบ
แมว อะไรนะครับ
หนึ่งค่ะ
คุณเพิ่งตื่น <laughs> หิวข้าวแล้วเหรอ โอ้มืดสนิทเลยครับมืดสนิท
ตัวแล้ว
อันนี้เดินเสร็จแล้วครับออกกำลังกายเสร็จแล้ว
เอาไปเลย ป้าน้องอยากเล่นเกมส่งของตรงหน้า ออกกำลังกายเสร็จแล้วครับ